นี่ นี่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เปิดคลิปไว้ที่สวัสดีครับ โอ้ยมันนี้บ่เอาเว้ยมัน มันนี้บ่วัดดีบ่วัดดื้อเลยว่ะ ข้าลิ้นเหล่าได้มือ <laughs> มือมือมังมือมัง เออ เอา อี พี นี่คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี่คลิปนี้ก็ มา เหมือนเดิมทงหน้าเหมือนเก่า อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับพี่น้อง อี พี นี่ นี่บรรยากาศทงทาย่ำ หน้าหนาวย่ำแรงเนาะก็เริ่มแรงก็บ่เขียวบ่งามคือเก่า เขาน้ำทำปลาก็แล้วเบิดล่ะ ก็อยู่ทงอยู่ทาเก่าลมพัดว่อยๆเย็นอยู่ทงอยู่ทา สาน้ำสาเนิม ในน้ำมีปลา ในนามีตอฟางนะย่ำนี่อยู่กับจาเลยคือเก่า อ่ะ อี พี นี่ก็จะพามาเบิ่ง วิธี อีสานแบบอบอุ่น แบบน่ารักน่ารักคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ อ่ะมื้อนี้ก็เป็นการ อันนี้ขอลองก็ เบิ่งเป็น ความบันเทิงเนาะเบิ่งแล้วอย่าว่ากันอย่าดราม่ากันเด้อเป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของ ไทบ้านทีมงานทางนี้ โอเคไปเอาไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่ จวด กำลังล่นหมู นี่ อ่ะ เป็นวิธีการเนาะใส่หัวแก๊สเนาะล่น จากถังแก๊สไปเลย นี่ อืม ฮะเอากำลังล่นกำลังเลงไงเลย ทีมงานมานี่ ตกพูดตกพูด อ่า นี่ ตกพูดครับพี่น้อง รน จวดจาดจวดจาด มีแต่มืออาชีพในตำนานทั้งนั้นเลยนี่ มือนี่ จัดไป เอา ขากลาย เอาเดี๋ยวไก่เป็นรุ่นกันเนาะ อ่ารุ่นแล้วจังว่ากันเนาะ เอามาพี่น้องมาเนี่ย หลังจากเพิ่นรุ่นเพิ่นคุเพิ่นรุ่นแล้ว ลกคนรุ่นหูรุ่นหางแล้วนี่เฮิน เผาขนเผายังเหลืองมาเลยอุ้ย เนื้อมังอังสาเขาไปแต่เสียแพงอุ้ย เป็นไงครับหมูแม่เฒ่าผมเองน่ะเอ้ยเพิ่นเลี้ยงดีครับตัว อนาคตเดี๋ยวจะเปิดอีกอันฟาร์มหมูสาขาสอง เออคุยกับแม่เฒ่าไว้แล้วว่าจะขยายฟาร์มไปอีกคุณ อยู่ทงอยู่ทาว่าซั่นเอาจัดไป มา นี่เอ้ยพุ่นน่ะนี่น่ะ
พอดีเลยครับ
ได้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 เดี๋ยวมีให้แป๊บนึง
ตายอย่างนี้หมูตาย
หมูตาย บรรยากาศบรรยากาศเอาเพิ่นปาดก็เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นปาดให้เพิ่นคั่วกันอีกรอบเฮา มาเบิ่งเบิ่งสีสันให้เบิ่งว่าเป็นตะกินตะแซ่บบ่
อุ้ย
นี่อันนี้ก็จี้ก็ย่างอยู่ นี่นี่ดีดี จี้หูจี้หูไฟ เอาละบ่
สามพัน ขาวอ่ะกินน้ำหอมนั่น
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวไปเฮ็ดเจียวกันก่อนครับพี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวมารอมึงกันใหม่เฮา แป๊บนึง มาบัดนี้อันนี้ก็ ย่างครับย่างจีครับพี่น้อง ย่างจีย่างจี
บาดเพิ่นเอาสมลูกมันนะลูกมันมาคอรอ
ย่างหูอ้าวเต็มที่เด้อ ถาแป๊บเดียวจ่าดำมันเฮ็ดเจียวอยู่เฮ็ดแล้วล่ะเพิ่นก็สิมา
เออเอาหลานมาใส่เนี่ยแม่จะพอหลานมันไปใส่กระปุกอ่านพ่อ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ มาพูนจ่ามันจับ
เอาโง่มันจะ
คากหลาย
เอาลูกสาว
นี่ อ่า
พอรออยู่
แจ๋ว
เอามันก็จะ
เอาเอา
มันใส่จะออกมันเนี่ย
อืมเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้โลด เฮ็ดไว้โลดไว้กินแรงเฮา ใส่มันน่ะ บ่
มันใส่
ฮะ อะไรก็เอาน้ำบ่เนี่ย เออโอเคโอเคไปจ้าเฮ็ดไป เอาบ่ยากบ่ไอ้โลดเฮ็ดได้เบิดล่ะ บ่ได้มีการยากเกินใจเลย โอเคจ้าโอ้พุ่นน่ะ คุยมันบ่นี่ตัวเดียวเนี่ยไปย่างคุยมันน่ะ กี้กี้ใครหามันเนี่ยไปกี้กินเฮาเดี๋ยวเอาลงมา เออเออ อ่ะเบิ่งเอาที่ละพี่น้อง มีน้ำมีในสะดวกสบาย สะดวกแห้งนี่เอามาตักเอาน้ำ เอาไปล้างมันยังสบายน้ำก็น้ำสาน้ำนี่เฮา โอ้ยสะดวกสบายแห้ง บรรยากาศทงอยู่ท่าลมอู้พุ่นน่ะ ลมอื้อเอื้อเย็นดีแห้งช่วงนี้นะ หนาวลมพุ่นน่ะบรรยากาศ ชิวๆอยู่แบบมีความสุข สนุกสนานกันไปครับ ชิวแห้ง บรรยากาศโอ้ย อยู่ทงอยู่ท่าปาดกันอยู่ นี่ โอ้แจวมาแล้วแจวมาแล้ว กำลังเห็ดแจวมาพี่จ้าพี่จ้า อ้าวบรรยากาศดี เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสะดวก เอ้ยเฮียน้ำเด้อ มาแล้วนี่ น้ำเท้าของสะดวกไปจำ นี่ โอ้ยรุ่นนี้ไปยาก เอาเอา โอเค เอาแจวครับแจว แจวขมแจวเพียอยู่บ่ แจวสมละเฮ็ดแจวสม โอ้ยใส่โอ้ยจ่าพุ่นน่ะ โอ้ยสะใจว่าไม่ได้กินจ้าเอาเต็มที่เลย มึงอย่าเครียดให้กูเด้อไอ้เที่ยวนี้เด้อ เออโอ้ยกูเที่ยวไม่ได้เครียดให้กูเว้ยว่าบ่ให้ก็เครียด กูเลยได้แนะนำไปส่งอีกบัดนี้ ขางัวยามได้ขาหมูยังได้เครียดให้กันตลอด เตะกระป๋องไว้นำทางมันศูนย์แห่งเขาบ่ให้ เออว่าบ่ให้เลยนะเครียดบ่เอาจนได้เอาถุงเหงื่อไปให้ตลอด โอ้ย ยังได้มาเครียดกัน เครียดให้กันเฉยเว้ย อ้าวคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้ครับผม อ่าค่อยๆมาเบิ่งตอนตกพูดเนาะมันเนาะให้มันปาดก่อน อ่าให้มันเคลียร์มันปาดแล้วเฮาจังมาเบิ่งตอนตกพูดครับพี่น้อง อืมตกพูดเนี่ยเพิ่นลืมบอกไว้แล้วล่ะอืม ขออนุญาต
ไปมัน กาเบียร์ด้วยมัน
ขออนุญาตภาพไปเด้อ ขออนุญาตภาพนะ
กาเบียร์
ภาพอาจจะอ่าดูแต่ว่าก็เป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะอย่าว่ากันเด้อ อ่าเป็นวิถีอีสานนี่วิถีอีสานบ้านๆเฮา ไปปันลูกปันเต้าปันลูกปันหลานกินนั่นล่ะเฮ็ดไปก็แบ่งไป โอเคครับผมอ่ารอเพิ่นแบ่งพูดเนาะบัดเนาะ นั่งเบิ่งเนี่ยมันกินได้ก็หมู่บักจ้าน่ะพุ่นน่ะให้ตามตามเอาจ้ำ แจ่ว เออนี่แหละกินสดๆก็กินจังซี่ตัวเนาะกินในอันกองไฟเนาะ เออจ้ำโลดมันสิเป็นหยังพอดีมันมัน บ่หยิบเลย เอาจังว่ากี้ไว้พุ่นยังไรจับกี้โลด อืมไปไปเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นไปเอาเหล็กยางมาหาปาดเอาโลดเอาตัวนี้มากี้กี้โลด เออเดี๋ยวค่อยไปเอาเข้าเดียว เกลืออยู่นี่มีอยู่เกลือยังบ่เออนี่ปาดปาดยางตัวได้ยางปาดเลย อืม เออปาดปาดไปเลยเดี๋ยวค่อยไปเอาเหล็กยางแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเดียว
เอาใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง
แล้วมัน
อืม อ่านี่ลืม นี่ตำนาน ทีมงาน หากินหมานครับ คักคักคัก ได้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  โอ้ย อิ่มแล้วโอ้ยหมูกระแตอิ่มแห้งว่าซั่น เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังจากเข้า อ่าเพิ่นปาดเพิ่นแร่เรียบร้อยแล้วก็นี่ตกผูดได้บาดเป็นกองเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกองเขาได้กองสาม เอาเดี๋ยวจะไปเฮ็ดไป อืม เออเอามาเฮ็ดกินเนาะ เนี่ยเอามาเฮ็ดกินเนื้อคักได้นี่
เอาเลยเอา
จัดไป เออเฮ็ดไปเถอะบ่ต้องไปสิเออบ่ยากจัดไป เฮ็ดไปเถอะอย่าไปซีเรียส
เอาโอเค
นี่ โอ้ยาก
ถ้าเราอยู่แบบ
โหด อืม เอาเฮ็ดไป
แม่ นั่นล่ะจังถูกต้อง แม่นั่นล่ะถูกต้องแล้ว
โอเคเอา
มันไหวบ่ล่ะบัด
หาออกเลยนั่นเป็น มันแยกออกเป็นหาเป็นหางก็ตีก้อนละพันมันก็ แยกออกหางก็เป็นสาม
เออ
ตามหานะ
เออแล้วแยกแล้วก้อนเบิ่งมันเบิ่งมันมันถือก้อนละหามันเป็นจังไดบัด
เออ
นี่แยกส่วนนี่ แยกออกเป็นถือ
เออเป็นกองละห้าผู้ละห้าอ่าคือตอนออกนี่ไง
เออมัน เป็นหกกอง
เออกองนี่ก็ห้า
เออมันบ่ว่ามันหลาย
กองนี่ก็ห้า
ที่บอกที่เขาว่ามัน
กองนี่ก็ห้า
บ่หลายบัดมันไปแยกออกแนวบัดว่ามันน้อยอีก
เอาอันนี้
อันนี้ได้บัด
แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดอีกกองหนึ่งกองห้าไว้นะ เศษอีก อ่าเอาเฮ็ดเบิ่ง
เนี่ยต้องดึง อาจจะไม่เฮ็ดอัน
อืม
อ่าต้องดึงเงิน ม้วนนี่ออกไปเนี่ย
เออเอา
กองละเจ็ดสิบ
อืมนั่งดูได้หักเลยจ้าน้องเบนบ่ไม่หักอีกละ
เฮ้ยบางทีกูนั่งยังบ่หยุดมึงมานั่ง
เรา เราเฮียนี่ขาดใจเลยนะทางนี้
เย็นๆบ่ไหวบ่ไหว
ใจเย็น
เอาลงล่างบ่วินเออบ่ไหวบ่ไหว
ไอ้บักนี่มันเฮ็ด
สองพันเอาออก
บ่
เอาบรรยากาศเอาอันนี้ก็เป็นวิธีเนาะเออ การเฮ็ดการอยู่การกินอย่าดราม่าอย่าว่ากันเด้อ
เอาหกกันแล้วบาท ลองที่หกอีกเท่าไหร่บาทยังว่า
นี่
นี่ล่ะมันสิเป็น
เออนี่เอา
หกดอก
ได้ได้อยู่ดอกก็
แล้วมันเลี้ยวไปไปเลี้ยว
โอเคโอเค
คือห้าร้อยก็ไปปันกับเขาอีกเนี่ย
เออ
หาไปปันกันเนาะ
เออกันนั่นล่ะบัวไป
เออ
ปันไม่เยอะเลย
เจ็ด บาทเต้นเบิด
แล้วปาดปาดเนี่ยที่ปาด
ก็บ่ปาดที่ละปาดแยก ร่องที่ละเป็น
เออมีตาม
อ่าเอาค่อยเฮ็ดไป
เบิ่ง
พูดหาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกอง
หก
เฮ็ดกล่อง
เจ็ดบ่หกหกหก
หกจะทำสามสิบห้าได้เจ็ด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 เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดได้จะ
นี่มันมันหกแล้วสามหาเลย
เฮ็ดเนาะ
ได้คือได้
เดี๋ยวก็เบิ่งซะก่อนเดี๋ยวมัน
เจ็ด
เรียนอยู่ไสเจ้า
เจ็ดนี่คือได้ค่านั่น
เออ
เจ็ดเนี่ย
เจ็ดเนี่ยเออเฮ็ดเจ็ดเพราะว่าไอ้ค่า
เรียนกับรถไถเนาะ
อย่าลืมแบ่งไว้ค่าเดี๋ยวพะนำเด้อค่าหยังก็ ค่าหัวกองหัวแก๊สนี่นะน้ำมนต์
เพราะว่าน่ะ เฮ็ดลองเฮ็ดเฮ็ด
ค่าหัวแก๊สค่าหยังกันนะ
ปาดก้อนที่
มันก็สิได้สามพัน
เออ นี่
เฮ็ดห้าสามสิบห้าเด้อ
เอา
ก็ทำเลยแล้วก็ แค่
มันก็บ่ได้อันนะเพราะว่าเฮาเฮ็ด
อันหก อันหกกองก็ทำเขา บ่ต้องแบ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออก็นั่นล่ะค่าถุงน้ำ
อืม อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีเนาะอ่าเบิ่ง
เจ็ด
เอานะ
แม่นว่าจะว่า
นี่ เบิ่งบ้านผมเฮ็ดกันแนวนี้เนาะสนุกสนานกันแนวนี้
เนาะก็สิได้สามสิบ
เฮ็ดกันเป็นวิธีดีละคุยกันวิธี
ไป
บ้านๆย่างนำ
อันนี้อันนี้ก็สองขวดมันก็ไปอัน
เจ็ดกองละหา
ไม่เลี้ยงไม่
เอาบาท
อ้าวยาวบาด
สาม
จวดอ้าวบาด กองตัวใดมันบ่อันนี้ก็จังปาดใส่บาด เอาโอเค
นี่
เอา
ไม่ทำอีกไม่
หากันเจ็ดละปานนี้
เอาเฮ็ดเอา ไปเลย
ไปโลด
ครับ นี่ปึ๊บเออ
เอาเตะดังหลายแล้วที่หน่อย
นี่เอา
ปาดเอากินสันมัน
เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
กินสันมันต้องได้ทุกคนเด้
ปันกันบ่กี่คนดอกนี่ เป็นวิธีดี นี่ โอ้ผู้คุมงาน
เอาไปเข็งตัวเดียวเลย
คุ้มเป็นคุ้ม คุ้มขนาดเลย อ่าคลิปนี้ อี พี นี้ไปอ่าเบิ่งแล้วก็ชอบสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเกษตรมือใหม่ผสมผสานได้เด้อครับเด้อก็มีหลากหลายคลิปมีหลากหลาย content ที่ให้เลือกเบิ่งครับผมบ่ได้เน้นแต่จะต้องเป็นเกษตรก็คือเกษตร
ตาสี
คือการถ่าย content คือ หลากหลาย content ครับย่าน เอฟ ซี หรือย่านทุกคนเบื่อย่านจำเจ
ของก็บ่ได้เลี้ยง
ก็คือเป็น content หลากหลายให้ เอฟ ซี ได้เลือกเบิ่งครับอืมเอาอันนี้ก็เป็นวิธีดีแหละ เฮ็ดกันชั้นพี่ชั้นน้องเนาะ
เขาไปหา
อ่าเป็นความสุข บ้านๆอ่า บ่ได้
ไปมาหากัน
เฮ็ดเอากำหลอกกำไรบ่ได้เฮ็ดอ่า อันนี้ดอกเฮ็ดคือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนี่แหละอ่า
ผมยังอะไรได้
พอได้ไป ฝากครอบฝากครัวเนาะอ่าบ่ได้ว่าหวังหยังดอกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันนี่แหละอ่าเอาทำ อืม เพราะเราก็เลี้ยงหมูอยู่แล้วเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีครบเบิดแหละอ่ะอยากให้มันเป็นแบบว่าเออ อะไรก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์เด้อติดตามคอมเมนต์ครับ อ่าช่องเกษตรมือใหม่ ผสมผสานครับฝาก ด้วยครับอ่าปีนี้ก็พยายามลงคลิป หลากหลายคลิปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆอีกเยอะที่ตั้งเข้าไว้ครับอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปที่
ชื่อเรื่องตามสัตว์แพงกู
ไป
ตามแต่หมู
แม่น
จัดเตรียมกันกับทีมงาน
เนื้อมันธรรมดาเนื้อขากับเนื้อสันกับเนื้อสันแพงกว่าอยู่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละ อ่า ก็เบิ่งไว้เป็นวิถีเนาะก็ขอให้อันนี้คลิปนี้เป็นวิถี
บานนี้บานนี้ไป
วิธีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
สามสั้นหมดแล้วบานมันเลยแพง
วิธีการใช้ชีวิต ของทีมงานเนาะ
ตามแต่มัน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 
อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม
บ่ได้เลยก็ต้อง
เพราะว่ามันมันที่มันคือมักแท้ว่ะ
ม่อนม่อน ม่อน
มันหมดติดฟันเลย
ตัวที่แม่นตัวก่อนนี่
ขออนุญาตเบิ่งซอยกันนั่นนะ
ตัวขา
เออมันมีบ่หลายคนเด้นี่
ตัวร้อย
เออขออนุญาตเบิ่งซอยกันแหน่
กับบานกับไปเนื้อบักสามสั้น
อืม อืม
ร้อยหกร้อยแปด มันยังเหลือ
อืมเออเนี่ยเอา เนี่ยบ่แม่นได้ยัง
เอาบ่
ยิ้มไม่ได้สิกระดูก
ตัวนั้นที่ใส่
เอาเอาเบิ่งซอยกันเด้อเบิ่งเบิ่งเด้อตัวใดตัวใดขาดบ่ได้เบิ่งซอยกันเด้อ
เออเออเออ เบิ่งตัวเลย
ตัวลมนี่ก็บ่หอด นั่นนั่นยังบอก
ใช่แล้วสองเทื่อ
กองนั่นที่กองตรงหน้านั่นแฮงบ่ได้เลยนี่
เอาเสียได้ตัวนี้
ใส่ใส่เราได้
ไอ้ของจะเอาไปพูด
เนี่ยใส่อีกก็ได้กองนี่ก็ได้
ใช่แล้ว
เร็วถึง กองนี่คือแห้งแท้นี่
ต้อง
วางกลางอ่ะ
แม่แม่กอง
เดี๋ยวข้าเรียกกระดูก
เอาเบิ่งซอยกันเด้อเบิ่งเด้อผู้ผู้ใดบ่ทันเป๊กผู้ใดบ่ได้กินเหล้านี่ต้อง ต้อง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 เบิ่งตัว
จ่าเล็กแล้ว
จ่าเลงมันได้บ่ทั้งเหล้าทั้งทั้งทั้งน้ำโคกพุ่นล่ะ เออผู้ใดสติดีๆก็เบิ่งตัว
เนี่ยมันยังยัง
เอานี่ เอานี่กูดูข้างตรงไหน
ใกล้ตัวแม่
เอา
ใส่ระบบ
เอานี่นี่เลยเอาเอามา
ตัวใดค่าตาเอาเบิ่งว่าเดี๋ยวเอาปึ๊บ
เอา
หนึ่ง
ไป
นี่เอาเนี่ย
หนึ่งอะเด้อสองเออเดี๋ยวเอา เอาเข้าไปอีกสองแล้ว
สามแล้ว
สองแล้วเอาใส่ตัวใดอีก สองอะไรสองอะไร
ไม่แล้วไม่แล้วออกเนี่ยโอ้ย
สามเออสามแล้ว
ไม่แล้ว
สามมาเด้อสามมาเด้อเอาตัวใดอีกสามอะไร สี่เออสี่แล้วเอาใส่อีกตรงไหนบาทเนี่ยสี่สี่กองแล้ว
ห้าหกเจ็ดไม่นี่มา
ห้าแล้วอ่านี่นี่ห้าแล้วเอาใส่อีก
นี่นี่มามานี่มาหก
ห้าแล้วหกแล้วอ้าวบาทนี้อีกกองหนึ่ง
ตอนนี้ถ่าย
สองสุดท้ายละสองอันนั่นละนี่จะได้กองนี่ดิ
เอาใส่ก่อน
นี่ละกองนั่นละเจ็ดเออเจ็ดเนี่ย
เอามา
เอาบาทใส่เริ่มไหมบาทนี่
ไม่บาทเดิมไหมเนี่ย
เอาละเออ
บาตับบา
เอาเอาให้ตับครบเด้อ เออนี่เฮีย พลาดยากเฮียบอกว่า รุ่นนี้พลาดยาก
เอาเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
โอเคโอเคอ้าวอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานของทีมงานเนาะ
เดี๋ยว
อืมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เป็นวิธีน่ารักอบอุ่นเขาเรียก
เบิดหลาย
อบอุ่นอบอุ่นหาดูยากละอ่ามีแต่ชั้นพี่ชั้นน้องมีแต่ลุงป้า นะอาเออ อ่าเป็นลุง
ผมบ่ จัดเลย
ลุงลุงน้าน้า นี่โอ้ย มาเขา ปึ๊บโอ้ ของเลยปึ๊บแหม่เป็นไง เดี๋ยวอ่ะ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้ครับผม
เอา
ก็แล้วละอ่ะ
เดี๋ยวได้ตา
ก็คือเรียบร้อยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์
เลี้ยวเลย
ช่องเกษตรมือใหม่ผสมผสานด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ ผมอีกสองทางหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคนเฮาเนาะ วิถีเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮาก็ยังว่า อยู่ในสังคมไทยก็สนับสนุนกันคนที่เขาคิดดีทำดีเนาะ ดีกว่าเฮา อ่าไป เฮ็ดสิ่งบ่ดีเฮ็ดแนวบ่ดีอยู่ในสังคมเฮา ก็ต้องสนับสนุนกันคนเฮ็ดดีทำดี เพื่ออนาคต อ่าบุคลากรดีๆแนวนี้ควรสนับสนุนครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอิหยังที่มันดีเนาะ อ่าใคร ใครกลัวไปเฮ็ดสิ่งบ่ดีเฮ็ดแนวบ่ดีเนาะเออนี่
เฮ็ดหยังเนี่ย
ถ้ายอดไลค์ดีกดไลค์ดีผมก็มีมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้ออกมา
เดี๋ยวเริ่มใหม่
ถ้าเฮ็ดหยัง บ่ดีหรือว่าผมบ่มีเอ่อรายได้
ได้อยู่บ่ยันจังเว้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ยืนบ่ได้ยังเว้านะ
อันนี้บ่ดีผมก็ผ่านมาเบิดแล้วล่ะ
แต่ก็ยังบ่ทันผ่านไปอยู่เลย
อืมจังว่าก็ฝาก
นี่นะมันกินง่ายกว่าหาร้อยคนละสองร้อย
ฝาก มันมันสิผ่านหรือบ่ผ่านมันก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่านคอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วผมก็จะพยายามสร้างคลิปดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะอ่าก็เป็นความม่วนซื่นบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ท่าครับพี่น้องคลิปนี้อาจจะยาวแน่เด้อแต่ก็ อ่าเบิ่งกันไปเนาะคนเฮา นำเสนอในถ่ายทอดในมุมมองของเปิงบ้านของผมเนาะอ่าอันนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ด อ่าเป็นสิ่งแวดล้อม สร้างอิหยังความเดือดร้อนให้ไผเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามวิถีเฮาเนาะ หาอยู่หากินอ่ะ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม